วันนี้หมิวเก็บเอา สิบห้า ไอเดียที่จะช่วยให้เราประหยัดเงินตามวิถีของคนชอบเก็บเงินมาฝาก ด้วยสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันทำให้หลาย ๆ คนก็ต้องเริ่มที่จะทำ money management แล้วก็นำแผนการเงินของตัวเองเนี่ยมาปัดฝุ่นแล้วปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งกลยุทธ์หนึ่งที่จะทำให้การเงินของเราประสบความสำเร็จนะคะ นั่นก็คือการประหยัดนั่นเอง วันนี้หมิวเก็บเอา สิบห้า ไอเดียที่จะช่วยให้เราประหยัดเงินตามวิถีของคนชอบเก็บเงินมาฝาก สิ่งแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการ stop window shopping หยุดที่จะเดินเล่นเพื่อที่จะหาซื้อของค่ะ ทุกครั้งที่เราออกไปเดินเล่นดูของที่เขาขายต่างๆนะคะ เราก็จะเกิดกิเลส โอ้ อันนั้นก็ดี อันนี้ก็สวย อันนี้ก็เซลล์ อันนั้นก็ลดราคา ยังไงมันก็ต้องได้ของกลับบ้านละนาวันนี้ เป็นเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> ซึ่ง window shopping อันนี้หมิวหมายถึงการช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าเราหยุดพฤติกรรมตัวนี้ได้ เราก็คงจะประหยัดเพิ่มได้อีกเยอะเลยละค่ะ ไปถึง trick ที่ สอง ค่ะ นั่นคือ say no to birthday party เราต้องมาถามตัวเองแล้วล่ะค่ะว่างานวันเกิดที่เราจัดไปเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน เราจัดงานวันเกิดนี้มาเพื่อใคร เพื่อให้ตัวเอง เพื่อให้คุณแม่ของเรา หรือว่าเพื่อที่จะเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ ถ้าเราเปลี่ยนจากการจัดงานวันเกิดอันนั้นมาทานข้าวกับครอบครัว อาจจะเป็นมื้อพิเศษซะหน่อยอยู่กันพร้อมหน้า เพียงแค่นี้เราก็สามารถประหยัดเงินไปได้เยอะแล้วค่ะ trick ที่ สาม ค่ะ เงินที่เราได้เพิ่ม เพิ่มมาเท่าไหร่ save เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินแต๊ะเอียหรือว่าเงินโบนัส ถ้าเรามี mindset ไว้ว่าเพิ่มเท่าไหร่เราก็จะเก็บเท่านั้น ในอนาคตเราก็จะไม่ลำบากแล้วล่ะค่ะ trick ที่ สี่ ค่ะ นั่นก็คือเลือกที่จะซื้อสินค้าคุณภาพมากกว่าสินค้าแฟชั่นราคาถูกสำหรับสินค้าแฟชั่นค่ะ ส่วนใหญ่แล้วราคาจะไม่สูง ถ้าหากเพื่อนๆซื้อเสื้อมาหนึ่งตัวค่ะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วใส่เพียงแค่ครั้งเดียว นั่นหมายความว่าการใส่เสื้อตัวนี้ของวันนั้น เราได้ใช้เงินไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากเปรียบเทียบกันค่ะ เราซื้อเสื้อคุณภาพตัวหนึ่ง อาจจะราคาไม่ต้องสูงก็ได้นะ แต่ขอให้มันมีคุณภาพดีและเราสามารถใส่ได้บ่อยๆ ถ้าหารเฉลี่ยออกมาเป็นจำนวนครั้งกว่าที่มันจะเสื่อมแล้วอะค่ะ ราคาเสื้อตัวนี้จะต้องถูกกว่าราคาของเสื้อ fast fashion แน่นอนค่ะ trick ที่ ห้า ค่ะ นั่นก็คือการหยุดซื้อของฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำสบู่ยาสีฟันยาหรือว่าร่มอะไรก็แล้วแต่ตามร้านสะดวกซื้อค่ะ ลองเปรียบเทียบดูค่ะ เอาเป็นน้ำหนึ่งแพ็คก็แล้วกัน น้ำขวดเล็กที่เราซื้อกันนะคะ ถ้าซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็จะราคา เจ็ด บาท ถ้าซื้อตามร้านขายปลีกทั่วไปเนี่ยจะราคา สิบ บาท ถ้าเราซื้อน้ำยี่ห้อเดียวกันเลยค่ะ ซื้อเป็นแพ็คใหญ่หน่อยตามซูเปอร์สโตร์ค่ะ หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ก็จะตกราคาอยู่ที่ประมาณขวดละ สี่ถึงห้า บาทเท่านั้นเอง ลองเปรียบเทียบดูนะคะ น้ำขวดละ สี่ บาท กับน้ำขวดละ สิบ บาท จริงๆ แล้วมันต่างกัน สอง เท่าตัวเลยนะคะ trick ที่ หก ค่ะ นั่นก็คือการใช้สินค้า House Brand สินค้า House Brand ก็คือสินค้าที่เป็นสินค้ายี่ห้อของร้านค้า store ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus Big C หรือว่า Tops สินค้าพวกนี้ค่ะ จริงๆ แล้วปัจจุบันเนี่ย บางครั้งคุณภาพไม่ต่างกัน แต่เราสามารถประหยัดเงินได้เยอะเลยค่ะ trick ที่ เจ็ด ค่ะ นั่นก็คือการใช้คูปอง คูปองส่วนลดค่ะ จริงๆ เพื่อนๆ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับการใช้คูปองส่วนลดแล้วนะคะ บางครั้งพวกซูเปอร์สโตร์ค่ะ จะมีส่วนลดเนาะ อาจจะมีคูปองส่งมาที่บ้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ถ้าซื้อของครบ หนึ่งพัน บาท คุณจะได้ลด หนึ่งร้อย บาท เพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราใช้คูปองอันเนี้ยเราจะสามารถประหยัดไปได้เท่าไหร่ สมมุติเลยค่ะ สมมุติว่าเราซื้อของ หนึ่งพัน บาท ซึ่งหลายๆบ้านนะคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละทีเนี่ย หนึ่งพัน บาทก็ปลิวไปได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าทุกๆ หนึ่งพัน บาทเราประหยัดได้ หนึ่งร้อย บาท ซื้อของเข้าบ้านเนี่ยเดือนละ สาม ครั้ง สาม ครั้ง หนึ่ง เดือนคือ สามพัน บาท เราจะประหยัดได้ สามร้อย บาท สามร้อย บาทคูณ สิบสอง เดือนเข้าไป นั่นหมายความว่าเราสามารถประหยัดได้ปีละ สามพันหกร้อย บาท คิดต่อยอดค่ะ ถ้าเราเอา สามพันหกร้อย บาทนี้ไปลงทุนค่ะ ลงทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่าเราจะมีเงินเก็บเกือบ สี่พัน บาทต่อปีเลยนะคะ ไปที่ทริคที่ แปด ค่ะ นั่นก็คือการจัดเมนูอาหารในแต่ละอาทิตย์ อาหารไทยค่ะ ถ้าเราทำเองทานเองที่บ้านเนี่ย มันจะมีวัตถุดิบหลายๆอย่างใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชนิดนั้น ผักชนิดนี้ น้ำปลา น้ำตาล หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเลือกจัดเมนูที่มันคล้ายๆคลึงกันในแต่ละอาทิตย์ค่ะ เราก็จะสามารถซื้อวัตถุดิบได้จำนวนเยอะขึ้น พอจำนวนเยอะขึ้นเราก็จะซื้อได้ถูกลง ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าหากหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราวางเอาไว้ว่าเราจะทำแกงจืด เราจะทำแกงส้ม เราจะทำผัดผักรวม เราจะทำสุกี้ จริงๆแล้วอาหารพวกนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยที่ใช้วัตถุดิบคล้ายๆกัน เราซื้อวัตถุดิบทั้งหมดมาเตรียมเอาไว้เลยค่ะ ซื้อได้มากขึ้นก็ราคาถูกลง ประหยัดไปได้อีก ทริคที่ เก้า ค่ะ นั่นก็คือ don't shop last minute อย่าซื้ออะไรก็ตามในนาทีสุดท้ายค่ะ ของในนาทีสุดท้ายเราจะไม่มีเวลาต่อรอง เราไม่สามารถต่อรองอะไรได้ สินค้าไม่ลดราคาก็ต้องซื้อ อย่างเช่น เราจะไปเที่ยวดอยค่ะ อยากจะได้เสื้อหนาวสักตัวหนึ่ง แต่บังเอิญไปซื้อตอนหน้าหนาว ตอนหน้าหนาวเขาก็ไม่ค่อยลดราคาหรอกค่ะ เพราะว่าเขาขายดีของเขาอยู่แล้ว แต่ในเมื่อเราไม่ได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าใช่ไหมคะ ต่อให้เขาไม่ลดราคาเราก็ต้องซื้อ ก็เราจะไปเที่ยวดอยแล้วอะเนาะ ลองค่ะ ลองเปลี่ยนดู ลองเปลี่ยนไปซื้อชุดหน้าหนาวตอนหน้าร้อนดู เราอาจจะได้สินค้าคุณภาพในราคาที่ถูกกว่าที่เราคิดเลยก็ได้ ทริคที่ สิบ ค่ะ นั่นก็คือการเพิ่มทักษะการซ่อมอุปกรณ์รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นทีวี คอมพิวเตอร์ ท่อน้ำหลอดไฟ พวกนี้เป็นทักษะที่เราฝึกกันได้ค่ะ ถ้าเราสามารถซ่อมอุปกรณ์พวกนี้ได้ด้วยตัวเอง ซ่อมอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ แต่ว่าในบางเรื่องนะคะ บางเรื่องที่มันยากเกินไปแล้วมันมีความเสี่ยงเนี่ย ก็อย่าพยายามทำเองนะคะ Let professional do it อย่างเช่น ซ่อมสายไฟอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะนำความเสี่ยงมาให้เรา เพราะเราไม่ชำนาญใช่ไหมคะ บางครั้งนอกจากที่เราจะทำไม่สำเร็จแล้วเนี่ย เรายังจะใช้เวลาทุ่มเวลาไปกับมันนานเกินไป แทนที่เราจะใช้เวลานี้ไปทำอย่างอื่น ถ้าอะไรที่เรามั่นใจว่าเราทำไม่ได้แล้ว แล้วก็ let professional do it มาถึงทริคที่ สิบสอง ค่ะ นั่นก็คือการที่ตัดผมของเราเองค่ะ บางทรงผมค่ะ จริงๆเราก็ทำได้ด้วยตัวเองอะเนาะ ตัดผมด้วยตัวเอง หรือว่าตัดผมเด็กๆ ตัดผมลูกๆอะ เราก็ทำเองได้ แทนที่เราจะต้องไปเสียเงิน สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งในการตัดผมนะคะ ฝึกทักษะนี้เราก็ประหยัดส่วนนี้กันไป เก็บหอมรอมริบเอาไปลงทุนกันดีกว่าค่ะ ทริคที่ สิบสาม ค่ะ นั่นก็คือการมีสุขภาพที่ดี เราไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อยา ไม่ได้จำเป็นต้องไปหาหมอ สุขภาพดีเราก็ไม่ได้ลาป่วย เราก็ไม่ได้หยุดทำงานใช่ไหมคะ เราก็เอาเวลาที่เรามีเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ การมีสุขภาพที่ดีจะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มเวลาให้เราได้มากเลยล่ะค่ะ ทริคที่ สิบสี่ ค่ะ นั่นก็คือการลงทุนในช่วงเวลาที่คนอื่นเขาไม่ทำคนส่วนใหญ่ค่ะเลือกที่จะลงทุนตามคนอื่นค่ะ แล้วพอลงทุนตามคนอื่นแล้วเนี่ยกำไรที่เราจะได้จากการลงทุนเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วย คนต้องการในเวลาเดียวกันราคามันก็จะสูงขึ้นไปด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกลงทุนในเวลาที่คนอื่นเขากลัวค่ะ แล้วก็อดทนรวยซะหน่อยเนาะรออีกนานอีกนิดนึง เราก็จะได้กำไร แล้วก็ขายในเวลาที่คนอื่นเขาอยากจะซื้อค่ะ ทริคที่ สิบห้า ค่ะ นั่นก็คือการ being yourself don't try to live anyone life การที่เราเป็นตัวของตัวเองไม่ได้จำเป็นต้องทำตามคนอื่น ไม่ได้จำเป็นต้องมีไลฟ์สไตล์เหมือนอย่างที่คนอื่นเขามี เราเพียงแค่ใช้จ่ายให้พอดีค่ะ ทำในสิ่งที่เราต้องการในแบบของเราเอง เพียงแค่นี้เราก็จะมีความสุข แล้วก็ประหยัดเงินไม่ได้ใช้ในส่วนที่ไม่จำเป็นส่วนนี้ค่ะ มาฝึกฝนจิตใจสร้างวินัยทางการเงินเพื่ออนาคตกันค่ะ หากคลิปนี้ดีฟังแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ถ้าหากเหมาะกับใครสักคน แล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดหัวข้อดีๆที่หมิวจะนำมาฝากต่อไปนะคะ